เราจะไปเกาะฮัตสึมะกัน เราจะไปเกาะฮัตสึมะกัน
ไปเอาไปจริงเหรอ
ไปจริงดิ
อ่ะ
อาเธอหน่าก็ถือว่าหาอะไรแก้เบื่อไง
หาอะไรแก้ทาง
โคตรไกลอ่ะ
เออ
ไกลชิบหายเลย
เราต้อง
หาอะไรแก้เบื่อไง
ไปเมืองแรก
ก็ยังดีกว่านั่งเฉย
เออรู้เส้นทางไหมเนี่ยเฮ้ย
รู้เส้นทางอยู่
โอ้ shit แม่ง อ่าลองดู
เสียงตายกัน
เอ้ยก่อนอื่นก่อนอื่นเราลองลองไปเรืออันนั้นก่อนไหมไอเรือที่มันอ่า
วิ่งตาย
ไปอันเนี้ย
เรือโจรนะ
ไม่ไม่ไม่ไอเรือที่เราแบบตามเนื้อเรื่องอ่ะเราต้องไปเกาะ Inazuma
ก็ไอ้นั่นไงเรืออยู่เกาะนู่นน่ะแต่มันมันมันไม่ได้ไปเปิด teleport อ่ะดิ
เออไอโกยุนสโตนฟอเรสต์อะใช่ปะ
ๆอือฮึ
เออใช่
ไป ไปกันเอออ่ะ อ่ะไม่ลองไม่รู้อ่ะเราเราเราลองทำดูอ่ะ กูกูไม่ได้เป็นคนคิดนะเว้ยกูแค่ถามว่าจะไปจริงเหรอเว้ย
ไม่คือไอ้คำพูดผมอะพูดดูเหมือนจะมีความหวังนะแต่ทางความจริงคือแม่งไร้ความหวังเลย <laughs> ไม่รู้จะไป
<laughs> วัยรุ่นทำอะไรฮะ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกัน ส่งมา เฮียพูดเองนะต้องทำนะ
เฮียยืน เฮียยืนโชว์สวยเหรออุ้ยเฮียโลกโลก
เฮ้ย
อ๋อไปจริงเหรอเฮ้ยไปจริงเหรอเฮ้ยอ๋อได้ได้ไปได้ได้ได้
เฮ้ยมุมกล้องสวยดิเดี๋ยวแป๊บนึงขอถ่ายกัน
เครื่องบินจะลงจอดอีกสามสิบนาที
R ได้ได้ได้ไปถึงไหมอะเอาจริงๆนะ
ถึงไหม
ไปถึง
คือจะไปจะไปก่อนนั้นจริงใช่ไหมคือ
ใช่
ไปไอเกาะข้างหน้าเราอ่ะเราไปไปให้ได้ก่อน <laughs> ไปให้ได้ก่อน เฮ้ยกูว่าเฮ้ยกูว่ามีสิทธิ์ที่จะได้เว้ย คิดว่าควร
คือแบบ
ไม่รอไม่
จะได้เว้ย
ลองวอร์มก่อนอะลองวอร์มก่อน
มาแล้วที เฮ้ยไม่มาแล้วทีรออยู่เนี่ยทำที่จอดเครื่องบินให้เนี่ย
เฮ้ยเอาจริงดิ พลมาไหมพล
เร็วลงจอดอยู่
ตามหลังอยู่เด็กกูตามหลังอยู่
เฮ้ยไอพลมันมันจะมันจะหมดกลางทางไหมวะ
<laughs> เอาที่จอดอยู่
นั่นน่ะสิ
เอ้ยผมถึงผมถึงผมถึงโอเค
ไอ้เหี้ยมาครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวมันมาครึ่งหลอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้เอ่อเอ่อเจ้าเจ้าที่เจ้าที่ระวังระวัง
เฮ้ยตามได้ตามได้ตามได้
โอ้ยอะไร
เอ้ยเหี้ยกระดับเก่ง
ข้ามไปได้ วิถึงถึงถึง
โอ้ยไอ้นี่นี่นี่ไอ้เฮียนี่แหละไอ้เฮียนี่แหละไอ้เฮียกูเกลียดมากเลย
เราต้องไปตาม โอเค อย่าอย่าว่าแต่เกลียดเลยเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอมาตอนประมาณหกโมง
โคตรเกลียดอะ
โอ้ไฟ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 อย่างนั้นไฟเยอะโอ้รอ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 
ผมเจอมาตอนหกโมง แม่งเอาตัวเอ็ดไป
กูจะเอามึงให้ตายกูจะเอามึงถึงชีวิตเลย
มึง โอ้ยอย่าว่าอย่าว่าแต่พี่ศูนย์เลยผมแม่งก็ศูนย์
เออ กูกูโคตรศูนย์อ่ะ
ตอนประมาณหกโมงอ่ะผมเจอเจอไอ้เนี่ยแล้วกูตายเพราะไอ้เนี่ย
แม่งพอพอไอ้เหี้ย damage ที่มันสร้างแม่งพอๆกับไอ้เหี้ยสิ้นสุดอะไอ้เหี้ย
อ่า
กูจะเอาให้มันตาย
บักฆ่ากลัวดาเฮ้ยกูจะฆ่ามึง
หาย เลย
มึงอย่าที่อยากให้กูสู้ดิบักฆ่าดัก
แตกเลย
ไปเราเราเราจะไม่รอละ เราเราไปกันเลยดีกว่าเตเตเต
ยังไม่รอกระโดดลงมา
เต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 
เออเออเออ
กระโดด
เออแทดแทด โหลงอย่างเท่
ไอ้เหี้ยใส่สตี
ลงอย่างเท่
ไป
ลงอย่างเท่
เร็ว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 
อ๋อไปทางนี้เหรอ
เออวันนี้ไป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 ต่อ
เอ้ยใช่เหรอ
จริง
ไปกัน
กูว่าไม่น่าใช่นะ
กูถือของนี่
เดี๋ยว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 มันใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาดูแผนที่ก่อน
เออใช่
ใช่เหรอ
ใช่มันจะละ
อ๋ออาจจะเป็นมุม มุมขวาหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่
พุ่งไปก่อนเดี๋ยวก็เห็นเกาะเอง
มุมขวาหรือเปล่ามุมขวา
เออพุ่งไปก่อนครับพุ่งไปเรื่อยๆมันก็เจอเกาะแล้ว
อ่า อ่าไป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 ทางไหนก็ไปก็ไปไอ้เหี้ยถ้าถ้าผู้พัฒนาผู้พัฒนามาเห็นเราแบบนี้ผู้พัฒนามันกำหมัดเหี้ยเลยเลย
มันกำบัดทำไมยูทูบ
ผู้พัฒนากำหมัด
ดังขนาดนี้แล้ว
เออถ้าเกิดผู้พัฒนาเขาเห็นนี่กูคงจะถามว่าว่าทำไมเขาไม่ออกแบบมาให้เก็บของได้ ไหนๆมาก็ก็มาแล้วไงถามแม่งเลย
ไป ขี่เร็ว
ไป
ใครต่อ
อ่ะ
อืม
อ่ะใครต่ออ่ะเฮ้ย
ไอพล
แค่คนเดียวคนเดียวคน
อ่ะไอพลไอพลเป็นเป็นผู้ขยายทางอ่ะขยายขยาย
มาสิ
ให้มันกว้างๆอ่ะ
ไม่ผมไม่เป็นกำลังเสริมมากกว่ากำลังเสริม
เออกำลังเสริม
ยับ
เฮ้ยกูตื่นเต้นว่ะ
เออพื้นที่กว้างขึ้นนะ
ตื่นเต้นว่ะ
มีเรือมามีเรือ
เอาจริงอันนี้อันนี้เรามาสามคนนะไอ้เหี้ย
มีเรือ
ถ้าถ้าเรามากันประมาณ ถ้าเรามาแค่คนเดียวอ่ะมาแค่คนเดียวกูว่าน่าจะ
อ่า
นี่แน่เลย
อืม
ใช้เวลานานกว่านี้ใช้เวลานานกว่านี้
นานเหี้ยนาน
ผมเคยนะผมเคย ผมเคยลองทำแม่งข้ามเกาะไปอีกเกาะหนึ่งใช้เวลาประมาณสิบนาที
โอ้โหถ้าถ้าเราไปเกาะ Inazuma นี่เราไม่ใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงเดียว
เย็บใช่
ไอ้เหี้ยเหมือนอะไรวะเหมือน เหมือน Left four Dead แบบ map แบบโคตรโคตรโคตรยาวไอ้เหี้ยสองสามชั่วโมงอะไอ้เหี้ยกูคิดมันเป็นอย่างนั้นแน่เลยเว้ยเหมือนแบบเหมือนตั้งแต่กูเล่น Cry of Fear เว้ยเล่นจากต้นจนจบอะไอ้เหี้ย
เนี่ย อ่าเอ๊ะคุณคุณไหมเหมือนด่านอะไรบางอย่างของ Reference อะ เอ๊ะ
อ๋อคือเกาะข้างหน้าเราเหรอ
เนี่ยมันมันจะเออมันจะเร็วใช่กว่าข้างหน้าเราไง
อ๋อแต่ทำไมทำไมมันเหมือนมันเหมือนขึ้นเขตสิ้นสุดวะ
เออ เย็บ
เนี่ยมันจะปล่อยลมเราไปได้ลมหายเลย
เฮ้ยทำไมมัน
เอาก็เพิ่มพื้นที่ไง
ข้างหน้าเรามันเป็นเขตสิ้นสุดอะ
ที่สุดก็คือยังไม่เปิดเวอร์ไง
เอาแล้วไปได้เหรอ
อ๋อ
ไปได้
What
ก็เหมือนเมื่อกี้เราไปตีไอตัวไอ้ก้อนหินนะบอสก้อนหินนี่ไปได้เลย
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ก็คือยังไม่เปิดเวอร์ไง
เนี่ยไลฟ์แฮกกันเลยเนี่ย ว้าว
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ไอ้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแล้วหมดแล้วกูดาว
อ่ะเพิ่มพื้นที่หน่อยอ่ะอ่ะให้โอกาสสักสองสาม
อ๋อโอเคโอเคมันมันเป็นแค่มันเป็นแค่เขตแบบ ปิดปิดตายเฉยๆมันมันไม่ได้อะไร มันจะมีอยู่สองแบบไงก็คือแบบ
โอเคหนึ่งสองแล้วก็สาม
สิ้นสุดไง
อ่า
อ่ะไปใคร
เขตสิ้นสุดก็คือเขตแดงๆอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเกียเกือบตก
<laughs>
ตกยาวแล้วไกลแล้วด้วยเหี้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วไกลด้วย
เฮ้ยมีสติหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวร่วงหรอก
<laughs> สายซาตรี ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าละ
คนเดียวก็ได้นะหรือคนก็ได้นะว่าจะเร็วกว่านะถ้าสลักเราทำเนี่ย
ใช่
โอเคมา
ดูดูจังหวะดูจังหวะ
อ่าไปจังหวะไปใครใคร
อ่า
ไป
ใครเร็ว
แล้วก็
พลไป
หนึ่ง
เออไปต่อไป
โอเคต่อมาเป็นผม
ยับเกียบก็ได้นิดเดียว
ต่อไปเป็นน้าปื้ม
ต่อไปพี่อ่ะ
อ่า ต่อไปเป็นพล
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแบบนี้ถึงจะเร็วเว้ย
อ๋อไกลอยู่
เออ
อ่าต่อไปน้าปื้มไป
แล้วปล่อยลงอีก
เพิ่มพื้นที่หน่อยดิเพิ่มพื้นที่หน่อย
ต่อไปต่อไปเป็นพล
วนวน
โอเคต่อไปกู
เริ่มว่า
ไม่ใจเย็น
ตัวพี่แล้ว
โอ้คอนเทนต์สนุกเว้ย ไปพล โอ้โหแต่แม่งก็ไกลอยู่นะเว้ย
ระหว่างรอ
เฮ้ยเราเราเราจะไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเราไปแบบอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่โดนจับใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่โดนไม่โดน
ไม่แล้วมันไม่บั๊กใช่ไหม
อันนั้นมันเรื่องอันนั้นเรื่อง
อ๋อแค่เนื้อเรื่อง
เราต้องแค่บัตรผ่านเฉยๆมันแต่เรามันในนี่ไงมันต้องผ่านใครไม่ต่อวะ
ครับ
<laughs> ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยลืมกูหน้าที่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งละลายชิบหาย เดี๋ยวเร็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 วไอ้เหี้ยระแวงหลัง
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เหมือนเราหนีอะไรสักอย่างเลยอะ โอ้ยไม่ โอ้โห
หนีเหี้ยอะไรหรอกหนีน้ำแข็งนี่แหละ
เออในนี้มันในเกมนี้มันมีเรือแล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้ว
แล้วเราจะไปเอายังไงอะ
อ้าวครับ
เรืออยู่ก่อนนู่น
โอ้โห
โอ้โหแต่แม่งโคตรไกลเลยวะ
คือเวลาเราจะเอาความสามารถหรืออะไรพวกเนี้ยเราต้องไปเราต้องไปทำภารกิจอย่างเดียวใช่ไหม
เรืออยู่อยู่เกาะที่สาม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทำภารกิจหรอกมันก็ได้เรือเลย
อ้าวเหรอ
เหรอ
อืม
เข้ามา
แล้วแล้วแล้วเอายังไงอะ
ก็กดที่เหมือนคล้ายๆ
คิริโตะใครวะ
teleport อะไรเหมือนกดที่เรือก็ได้เลย
เฮ้ยคิริโตะเนยเปล่า เฮ้ย ฮัลโหล
อะไรอะไร
อะไร
เมื่อกี้มันบอกว่าคิริโตะใครวะเนยหรือเปล่า
มิโกะก็คือนี่ไงเทพที่มาอยู่ในปราสาทไงที่พี่ใช้อยู่อะ คนไม่เห็นหรอ
แบบ
อืมที่พี่ใช้อยู่ ไหนไหนไอ้มิโกะมิโกะก็ผมผู้หญิงอะผมสีชมพูอะแต่แต่นี้เป็นเทพเป็นไอ้นี่เฉย
ไม่มันมันมี player คนหนึ่งอะเข้ามามันมันขึ้นมันขึ้นชื่อว่าคิริโตะซึ่งผมแม่งเข้าใจผิดนึกว่าเป็นไอ้คิตตี้นึกว่าไอ้เนย
เป็นหมา อืม
เออเออเออ
ปักเนยดิ
ไอที่
ไม่มันชื่อไข่มุกไอ้เหี้ย
ใช่ไหมปักเนยไหม
ชิบหายแล้วเฮ้ย
ไม่แต่มันชื่ออีกอย่างหนึ่งอะชื่อคิตตี้อะ
คือจะทำร้อนจะทำร้อนจะตกกัน
โอเคไออันนี้อันนี้กูจะกด E รัวๆแล้วไม่ไม่ไหวละ
Social Distancing
เรามาไกลแล้วนะ
เออไกล
ตอนนี้เรามาไกลแล้วนะ
เออไกลสัตว์เลยแหละ
เย็บ ถ้าเกิดพลาดมานี่ชิบหายเลยนะ
จริงพลาดมานี่คือเริ่มใหม่อ่ะไม่ต้องไม่ต้องสืบอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราไปเบี้ยวทางหรือเปล่าเนี่ย
มันเออเบี้ยวปะ
ถูกทางไหมเนี่ย ไม่ไม่ไม่เห็นเห็นเขาอยู่เห็นเห็นตรงนั้นไหมเห็นเสาไหม
เห็น
ไม่ไม่ไม่เรามาถูกแล้วเรามาถูกแล้วคือพี่
เติมหน่อยเติมเติม
ปักหมุดอันนี้ไว้อยู่ไง
เติม
ไปไป
ส่งเสริมการเดินทาง
โอ้โหผจญภัย
ใครไปสร้างทางวะใครสร้างทาง
คอมอนไอ้พล
ไอ้คุณ คนใจแต่ลงไปเยอะ
อะไร
ตอนนี้หลังเริ่มละลายแล้วเริ่มมาแล้ว
เมื่อกี้ใคร
ไอ้เหี้ยเริ่มเริ่มกลัวแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเริ่มกลัวแล้ว
เฮ้ยสร้าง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 
สร้างเลยมาก
ไอ้เหี้ยนึกถึงเกมเศรษฐีอะสร้างแลนด์มาร์ค ไอ้เหี้ยมด มดมึงอย่าขึ้นจอ
นะปื้มแล้วก็ผม
ไม่ใช่อยู่ดีๆเล่นไปเล่นมาเกมแคสไอ้เหี้ยคนนึง
ไอ้เหี้ยมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย come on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 
มึงอย่าเบี้ยว ทางเลยชิบ อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยมีปลาฉลามอยู่ข้างล่างหานี่
เออเออเออจริงเว้ยเฮ้ย
เลิกเล่นเลยเลิก
เออเหี้ยมันมีไหม
ไม่เอา
เล่นแล้ว
แต่
ไม่เอา กูเป็นกูเป็นโรคฉลามโฟเบีย
ฉลามโฟเบีย เย็บ
Come on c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 ome on เฮ้ย
หายเลย เอายิบหายแล้ว เอาใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเริ่มกลัว
เชี่ยชิบหายละใครใคร
ได้
ใครใคร
ใครใครกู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 
ยังได้อยู่ ค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ใจเย็นใจเย็น
กู ไอพล
ใจเย็น
ต่อไปเป็นกูต่อไปเป็นกูต่อไปเป็นน้าปื้ม
ใจเย็น พุทโธนะโมธัมโม
หลอนลอยแล้วตอนนี้เริ่มหลอนแล้ว
อ่าต่อไปเป็นไอพล
พุทโธธัมโมธัมโมพุทโธ
ต่อไปเป็นกู
นะโม
ต่อไปเป็นน้าปื้ม วนๆกันไปอย่างเงี้ย
ไม่แต่แต่ก็ยังดีอยู่ที่มันอยู่ได้นานอยู่ได้สักประมาณหกวิอะ
เฮ้ยค้าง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 
เอ้าชิบหายแล้วโอเค
โอ้โหโอเค
อ่ะไปต่อไป
โอ้โห
ปีกันแล้ว
อย่าค้างนะยอดชาย
อย่านะมึง
นี่มันเริ่มเลี้ยว
แล้วจะเลี้ยวไปทำไมอ่ะ
เดินกองหน้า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 
หลักฐานคาตาน
ฝนตก
โอ้ยโอ้ยฝนตกอ่ะ
ช่างแม่งไอ้เหี้ย ฝนตก
โอเค
ฝนตกมันจะละลายง่ายปะวะ
เออว่ะ
ไม่ละลายไม่ละลายเราต้องมาถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วมันมืด
มันไม่ละลายหรอก
เอาเอาเอาทำไมทำไมหมอกอ่ะทำไมหมอกลงอ่ะ
พอได้อย่างนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยไปยังเข้าไป
ไอ้เหี้ยมันเอาโดนรังแกนะ
ฟ้าผ่าด้วย ฟ้าผ่า เอียจะมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
วางวาง
โอ้ยไอ้เหี้ยมดกัด
อ้าอ้าอ้า
ไอ้เหี้ยมดกัด
อย่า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  อย่าอย่าฟ้าผ่า
ไปเร็วเร็วเร็วรีบไปรีบไปรีบไป
ลืมบอกไปว่าในเรื่องมันฝนตกตลอดเลยในเกมเนี่ย
อ๋อ
แม่งเลยไอ้เหี้ยแล้วก็เราอะ
ฮะ กูว่าไม่น่าใช่แล้ว
อยู่ไม่ฟ้าผ่าหลังเลย
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่าไล่ตามด้วยไอ้เหี้ย
ชิบหายละ
ไปเดินข้างนะข้างระวังหลบแล้ว
เอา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 เฮ้ย
เอาเกมหลุด
อ้าวเข้ากับอะไร
ฮะ
เป็นยาธาตุ นะ
หมายความว่า
วัด
ยังไง
อะไร
เกิดอะไรขึ้น ท่านผู้ชม
ไม่เข้าด่านใหม่มาแล้วหรือเปล่า
จบชีวิตไม่ได้แล้ว
คืออะไร
เกิดอะไรขึ้น
มันคืออะไร
เกิดอะไรขึ้น
โหลดแบบโหลดแบบเขาเล่นโหลดแบบแต่ท้ายก็หลุดเลย
หืม
มันหมายความว่ายังไงวะ
อะไรนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
หมายความว่าไงวะ
ไม่สรุปเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไม่เข้าใจ
มันโหลดแมปไงแต่ฝนมันตกด้วยพอดีเลย
ไอ้เหี้ย เราไปถึงไหนวะเมื่อกี้
โอ้ไม่ ทำมาตั้งใจ
บรรยากาศ
ลาก่อน
บรรยากาศเมื่อกี้คือแบบไอ้ยอดชายเมื่อกี้มันแปลว่าอะไรหมายความว่าไง
มันหมายความว่าไง
บอกกูทีอะไรเงี้ย
ยาธาตุมั้งธาตุอะไรอย่างเลย
แล้วเกมกูก็ค้างไอ้เหี้ย
สรุป ไอ้เมื่อกี้
โอเค
สรุปไอ้เมื่อกี้มันจะ สรุปไอ้เมื่อกี้มันหมายถึงอะไร
หมายความว่าไงความหวัง
ไปไปข้าม
หมด
หมดชีวิตเออไปเลิก
เออ
ไม่สรุปไอ้เมื่อกี้ความ
<laughs> ไปฆ่ามังกรดีกว่าไป
สรุปไอ้เมื่อกี้หมายความว่าไง
หมายความว่าไงวะ
ไอ้ที่มันโหลดเมื่อกี้
เราว่าจะทำแบบเป็นแบบ
โหลดแบบ ซึ่งมัน
อะไรวะเขาเรียกอะ Guinness World Record ไง
อะไร
โอ้ย
ไม่แต่แต่เข้าโหลดแมปนี่ถือว่าเข้าเข้าผ่านไหมหรือว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อืม
อ้าวก็เหมือนกับว่าเราเราข้ามไปฝั่งหนึ่งแล้วไงไม่แล้วคนที่เขาทำทำกันใน YouTube เนี่ยเขาทำกันไหม
ไม่ไม่ทำนะ
พร้อม
<laughs> น่าจะมีเราทำแค่กลุ่มเดียว
อ้าวเอ๊ะ เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็มีแบบเอ่อความจำไว้ไงว่าเราเคยทำอันนี้ไว้
ประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์
แบบแม่งแม่งเหมือนแบบเขาเรียกไงกำลังกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วไอ้เหี้ยสักพักแม่งเอ่อเขาเรียกไง แม่งดาวน์โหลดทางแล้วมันก็ขึ้น iPhone Shot
โอ้
iPhone Shot Electric by นายชัย
ตายตายตายโอ้ยใครมันเป็นคนต้นคิดวะ
เฮ้ยฝรั่งไงเรียกใครล่ะ
ละ ละ
เออ
และ
แล้วใครเป็นคนชวนกู
และ
เจอก็ไปแม่งเลย
กูไม่เกี่ยวกูแค่เป็นเอ่อผู้สมรู้ร่วมคิด
กูเป็นคนแค่แค่เป็นแค่คำตอบ เมื่อกี้เมื่อกี้มืดไหมล่ะแม่งฝนตกแล้วมันแบบ
มันหยาม
<laughs> บ้า
หน้ามืดตามัวคือดูไปผมให้ดูคล้ายๆกระสอบทรายนะแบบปล่อยให้ศัตรูมันมันมันไปอะไร
เฮ้ย อีกแล้ววะเนี่ย
เงี้ย
ดูนะ เราไม่ได้เปิดล็อกไอ้นี่เนี่ยไอ้อะไรวะภูเขาแห่งสวนสวรรค์อะเราเปิดล็อกยัง
teleport เดี๋ยวครับ ยังยัง
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาไป
ฮัลโหล
What
เมื่อกี้ออกไปเอาอ่าผัดหมี่มาเว้ย แล้วแม่งไปเจอไปเจอละครไอ้แบบตัวอย่างละครที่มันกำลังจะฉายเว้ยแล้ว
อ่า
เปิดมาเปิดเอ้ยเขาเปิด
แม่ง แล้วแม่งแล้วแม่งกูนึกถึงไอ้ภาพที่แม่งส่งไปให้พลดูอะ
อ่า
<laughs> จำได้ไหม วิธีการทำลายหลักฐานแล้วแล้วมึงเอาซิมกลืนลงคอไอ้
กูกำลังถามว่าตรง
ไอ้เหี้ยทอมแอนเจอรี่
ใช่
กูชอบจริงๆเว้ยเหี้ยทำลายหลักฐานโดยการกลืนซิมลงคอ ไอ้เหี้ยแม่งนึกถึงนั้นชิบหายเลย
เนี่ยวิธี
เดี๋ยวนะ ลงแผนที่
วิธีการทำลายหลักฐานแบบ life hack
แดกแม่งเลยติดคอตายแอะ
แดกไม่
แดกแม่งเลยอะ
แดกแม่งนี่คือแบบหืมสารเคมีล้วน
ไอ้เหี้ยดูทำดูทอมแอนเจอรี่มากเกินไป